แอปแชทนะฮะแอปเขียวไม่เด้งไม่แจ้งเตือนนะแอปไลน์นะครับก็คือมีปัญหาหนึ่งนะที่ทำงานเนี่ยนะครับเจอก็คือว่ามีใครโทรหาเขาไม่ได้เลยนะเป็น iPhone 13 Pro Max นะครับก็คือเขาบอกว่าไม่มีการแจ้งเตือนเลยว่ามีคนโทรเข้าไปจะเห็นอีกทีนึงก็คือว่าตอนที่วางสายแล้วน้องก็ไปหาข้อมูลว่าจริงๆไม่ได้มีคนเดียวนะฮะมีในกลุ่ม iPhone 14 Series เนี่ยก็บอกว่ามีคนเป็นหลายคนเลยในช่วงนี้เนี่ยช่วงที่อัดคลิปอยู่เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะฮะมีอยู่ 2 วิธีนะเอาแบบวิธีเบื้องต้นก่อนนั่นก็คือเราต้องลองรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายก่อนนะครับวิธีการนะฮะ ไปที่การตั้งค่านะครับเมื่อเข้ามาที่หน้าการตั้งค่านะครับเลื่อนลงไปครับไปที่คำว่าทั่วไปนะครับจากนั้นเลื่อนลงล่างสุดเลยครับมันจะมีคำว่าถ่ายโอนหรือ reset iPhone กดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วกดคำว่า reset นะครับแต่ต้องดูดีๆนะฮะเลือกให้ถูกนะครับให้เลือกคำว่า reset การตั้งค่าเครือข่ายตัวนี้อย่าไปกดโดนอันบนนะฮะข้อมูลหายหมดนะครับเสร็จแล้วก็ลองปิดเครื่องเปิดใหม่นะฮะแล้วลองเข้าใช้ไลน์ดูถ้าส่วนใหญ่แล้วใช้วิธีนี้ก็เครื่องกลับมาโทรไลน์ได้เป็นปกติ แต่ถ้าไม่หายจริงๆนะฮะอันนี้จะไม่ได้สอนวิธีนะครับแต่พูดให้ฟังนะเพราะว่าวิธีมันค่อนข้างใช้เวลานะครับนั่นก็คือให้เรา backup แชททั้งหมดนะฮะจากนั้นแล้วเนี่ยก็ทำการลบแอปพลิเคชันไลน์แล้วค่อยดึงแชทเดิมกลับมาเชื่อว่าวิธีนี้เนี่ยยังไงก็หายแน่นอนแต่ลองดูวิธีแรกก่อนนะครับใครสงสัยตรงไหนยังไงสอบถามมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ